ถ้าคนที่มีบารมีต้นยังมีการบกพร่องในศีลอยู่มาก ถ้าเมื่อเอิญบารมีมีบารมีต้นเต็มจะเคร่งครัดในศีล เริ่มมีการเคร่งครัดก็ยังมีการพลาดอยู่เพราะยังไม่เป็นพระโสดาบัน ถ้ายังไม่เป็นโสดาบันนี่ยังพลาดในศีล ก็แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะชวนให้ทานชวนรักษาศีลเขาทำได้ ถ้าชวนเจริญกรรมฐานพวกนี้บอกว่าไม่ไหว กำลังใจไม่พอที่เจริญกรรมฐานแม้แต่กรรมฐานเบื้องต้นเขาก็ไม่ไหวบารมีต้นนี่นะ นี่พอบารมีอย่างกลางในเสียงมันเริ่มอีกแล้ว บารมีอย่างกลางที่เรียกว่าอุปบารมี อุปะแปลว่าเข้าไปใกล้มัน เพราะว่าเข้าไปใกล้ใกล้จะเข้าเขตนิพพาน ท่านที่มีบารมีเป็นอุปบารมีนี่พร้อมในการเจริญกรรมฐาน พร้อมในการทรงฌานโลกี แต่ว่าจะแนะนำว่าปฏิบัติแบบนี้ไปนิพพานได้เขาบอกไม่ไหว ฌานโลกีพร้อมแต่ว่าการ จะทำเพื่อปฏิพานทำไม่ได้ทำไม่ไหวกำลังใจไม่พอ นี่ถ้าบารมีของบุคคลใดเป็นปรมัตถบารมี อันดับแรกที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนิพพานแล้วฟังว่านิพพานศูนย์อาจจะขี้เกียจไปใช่ไหม ต่อมาเมื่อมีความเข้าใจเรื่องนิพพานขึ้นคิดว่านิพพานมีเป็นแดนของความสุขเราต้องการนิพพานโดยเฉพาะ อันนี้เป็นปรมัตถบารมี ก็เป็นว่าวิธีปฏิบัติเพื่อพระนิพพานก็ต้องเป็นปรมัตถบารมี